เห็นตัวเลขตกใจ วู้ดดี้เผยนางเอกโอนเงินช่วยแม่หญิงลี โดยไม่ออกนาม เห็นยอดเงินแล้วตกใจมาก วู้ดดี้ วุฒิธรพิธีกรชื่อดัง หลังเปิดใจพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์หรือแม่หญิงลีและทิพย์สองคนที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล รับรู้ถึงปัญหาชีวิตที่เป็นทุกข์บอกใครไม่ได้ของทั้งสองคน ยังไม่รู้จะหาทางออกได้อย่างไร ซึ่งวู้ดดี้ประกาศจะช่วยนั้น ล่าสุดวู้ดดี้ได้โพสต์ภาพข้อความ ประทับใจเหลือเกิน มีเพื่อนในวงการโอนเงินมาช่วยแม่หญิงลีและคุณทิพย์โดยไม่ขอออกนาม เห็นตัวเลขแล้วตกใจมาก พร้อมเผยด้วยว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาวู้ดดี้รู้สึกดีใจแทนแม่หญิงลีและคุณทิพย์มาก มีคนรักทั้งคู่มากมายจริงๆ ปัญหาที่ไม่กล้าบอก หลายคนติดต่อมาเพื่อขอช่วยเหลือสองคนนี้ อย่างเรื่องการทำห้องน้ำให้แม่หญิงลี แต่สิ่งที่วู้ดดี้ประทับใจมากที่สุด คงเป็นเพื่อนในวงการคนหนึ่งที่ส่งข้อความมาว่าอยากช่วยมากๆ ขอไม่ออกนาม แล้วโอนเงินมาให้ทันทีวู้ดดี้เห็นตัวเลขแล้วก็ตกใจมาก เพราะเขาไม่ถามรายละเอียดอะไรเลย เพียงแค่อยากจะช่วยแค่นั้น อยากจะบอกน้องว่าจิตใจน้องช่างงดงามเหลือเกิน รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นเพื่อนกับนางเอกคนนี้ที่สุด ขอให้ทุกคนที่ร่วมช่วยเหลือแม่หญิงลีและคุณทิพย์ในครั้งนี้ ได้รับบุญกลับไปด้วยนะครับ ไว้ห้องน้ำเสร็จเมื่อไรจะเอาภาพความสุขมาฝากทุกคนอีกครั้ง ส่วนคุณทิพย์ตอนนี้เตรียมตัวเพื่อเข้ารับการปรึกษาเรื่องของซิลิโคนที่สะโพกแล้วครับเรื่องดีๆก่อนนอนคืนนี้ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ เชื่อมั่นว่านางเอกน้ำใจงามคนนั้นต้องเป็นอ้ำพัชราภา ขณะที่หลายคนก็เดาว่าเป็นเบลล่ารานีด้วย พร้อมแห่ชื่นชมนางเอกน้ำใจงามคนดังกล่าว พี่อ้ำแน่นอน 1,000,000% ปิดทองหลังพระ คนจริงไม่ต้องออกนาม มั่นใจเกินร้อยค่ะ ว่าเป็นคุณอ้ำแน่นอนค่ะ ถ้าให้เดาคิดว่าน่าจะเป็นเบลล่าแน่ๆเลยค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด